อะไรกับผม พ่อมันเป็นคือหาปลาแห้ง
นี่แหละสักขีพยานครับต่อหน้าพ่อ
โอ้โหก็
เว้าหยังออกมานี่คนหลายเด้
ก็ สำหรับคุณนุ๊ก ธนดล ในความที่เราเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็ ถึงวันนี้มันอาจจะไม่ไม่ได้อยู่แค่แค่คำว่าเพื่อน
<laughs> พ่อผมก็เตือนคุณแล้วไงว่าคนเยอะ เอาพูดต่อพูดต่อ
ก็ มีความมีความสุขทุกครั้งที่ได้เดินทางมากับคุณ
ครับ
ผม ดีใจมากๆที่วันหนึ่งคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้ผมเคยไปงานงานหนึ่งกับเขาเขาเป็นนักร้องรับเชิญ ไปอยู่ประมาณ สามสี่งานแล้วเขาก็หยุดพักไม่ได้ไป ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ถือว่า หน้าตาเขานี่ดูได้เลยว่ามันท้อแล้วมันไม่มีกำลังที่จะเดินต่อไปแล้ว จนถึงถึงวัน วันนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราลองย้อนกลับไปดูในวันนั้น ผมเชื่อว่าคุณภูมิใจมากที่คุณกัดฟันสู้แล้วไม่ ไม่ย่อท้อไม่กลับบ้าน
ภูมิใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือผมได้มากับคุณ
ดีใจที่คุณมีวันนี้
แล้วคุณรักผมไหม คุณรักผมไหมครับ พูดต่อหน้าพ่อผมสิ อ่ะผมให้คุณมีทางเลือกกันแล้วกัน รัก กลับมาเป็นเรื่องของอนาคตกับไม่รัก
ก็ ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้ว
อ่า ขอบพระคุณนะครับเอาดีกว่าเนาะซึ้งมากนะครับขอบพระคุณคุณพ่อ นะครับขอใกล้ชิดนิดนึงเผื่อเก็บภาพ